อันนี้ตรงรุ่นเลยใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีลำนี้ มีแปลงหน้ารู้สึกว่านี้จะมีแปลงหน้ากี่คันนะ สามหรือสี่คัน สวัสดีครับวัยรุ่น ลำนี้มีแปลงหน้าครับลำนี้ก็มีแปลงหน้าด้วยครับ ส่วนในโซนตรงนู้นก็มีแปลงหน้าครับรู้สึกว่าลำนี้น่าจะจัดเต็มครับ สวัสดีครับ สวัสดีตากล้องสายจวดด้วยครับ ลำนี้น่าจะเป็นรถของแม่น้ำหนึ่งนะครับทุกคน สวัสดีครับ รถของแม่น้ำหนึ่งนะครับแต่งค่อนข้างที่เยอะเกือบ 200,000นะครับ แต่งเยอะมาก รับสายบอกไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวโทรกลับ นี่นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ลำนี้ก็แปลงหน้าครับลำนี้ก็แปลงหน้าด้วยจัดหนักจัดเต็มนะครับ เอามาใบหวยเลย ใบหวยก่อนเลยใช่ป่ะ มีหลายตัวเลยครับอันนี้เป็นเลขอะไรนะ เลขเครื่องใช่ไหม อันนี้เป็นเลขเครื่องนะครับอันนี้เป็นเลขเครื่อง เลขเครื่องอันนี้รถแม่น้ำหนึ่งนะครับ นี่เลย มีใส่เบาะด้วยนะครับ มีใส่เบาะด้วย แก๊ปหลัง MU-X แก๊ปหลัง MU-X ยังไม่มาเลยครับแก๊ปหลัง MU-X ยังไม่มาเลย ยังไม่มาเลยครับก็จะมีแปลงหน้าครับมีโหลดมีจัดทรงย้ายแหนบนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เย็นๆนะจะเอาป้ายทะเบียนให้ดูนะครับว่าเลขอะไร แต่ที่แน่ๆนี่เลยครับ เลขเครื่องก่อนครับ ได้ครับสวัสดีครับทุกคนด้วยอันนี้เลขเครื่องนะครับแปลงหน้ามิวเท่าไหร่ครับแปลงหน้ามิวตัวสูงนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 58,000 นะครับถ้า turn อย่างสองคันนี้นะครับถ้าแปลงหน้าตัวสูง turn เดิมนะฮะ turn เดิมนะทุกคน turn เดิมเพิ่ม 38,000 ครับ turn เดิมเพิ่ม 38,000 นะครับ turn เดิมเพิ่ม 38,000 นะต้องเป็นรถป้ายแดงนะครับตัวสูงสวัสดีครับ นี่โหเยอะมากครับลำนี้แต่งน่าจะอยู่ประมาณเกือบ200,000นะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยว อันนี้ล้ออะไรเสือ ดูหน่อย โอ้โหตัวใหม่เลนโซ่ ตัวใหม่เลนโซ่ครับพึ่งเข้าครับอ่ะโชว์ไปก่อนเลย ฝนก็ตกครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยครับ ลำนี้ก็นี่ครับเดี๋ยว เย็นๆครับเดี๋ยวนะจะมาไลฟ์ให้ดูนะจะมาบอกเลขด้วยครับว่า เลขอะไร วันนี้มีใบหวยครับ สั่งให้น้าใบหวยมา ย้ายแหนบ24โชคเดิมได้ครับ โชคเดิมนะทำได้ครับอันนี้ก็คือย้ายแหนบนะครับจบเสร็จแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ๊สายดันครับอึ้งวันไต่เดี๋ยวเย็นๆก็จะมาไลฟ์กันนะครับ อันนี้ก็จบหล่อเรียบร้อย อันนี้จบหล่อเรียบร้อยครับอันนี้ก็รอเติมมาไหลนะครับทุกคน ฝนตกฝนตกอันนี้ก็มีแปลงหน้าใช่ปะ แปลงหน้าลำนี้ก็แปลงหน้าอีกหนึ่งลำครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแปลงหน้า อันนี้มีใส่ฝากระโปรงด้วยใช่ปะ คันไหนคันนี้ใช่ปะ โอเคครับก็ นี่นะครับสต็อกทรง A ทุ่มๆครับทุกคน นี่ครับแปลงหน้าเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอไปจัดทรงนะครับ เดี๋ยวเย็นๆใครอยากดูเลขนะฮะเลขป้ายทะเบียนป้ายแดงนะฮะงวดนี้ขอกดเต็มข้อหน่อย กดเลยรถแม่น้ำหนึ่งจะกดไปสัก 2,000 คูณ 2,000 เลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อมีเอ็กรอแก๊ปหลังเข้าครับได้เลยครับ เมื่อวานนี้ชิ้นงานน่าจะเสร็จแล้วครับเขาเอามาให้น้าดูแล้วก็โอเคนะครับเดี๋ยว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตนะครับ ลำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับมิวเอ็ก ทำครับรถเก๋งนะทำนะเยอะมากด้วยรถเก๋งนะก็มีครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเป็นยีราฟแคะครับดำเงาไปเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ FC สระบุรีด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ส่วนมากตัวสูงจะเยอะ มีขนาดขึ้นตรงนี้ได้อีกมั้งหยอง รอแปลงหน้าขึ้นได้ไหม แปลงหน้ามิว 58,000 ครับถ้าเทิร์นของเดิมก็เพิ่มตังค์น่าจะอยู่ประมาณ 38,000 เองครับ ตัวนี้ก็เป็นยีราฟแคะนะครับทุกคน โอ้โหมีแต่หล่อๆครับ MU-X สีขาวขอหล่อเลยคันนี้เปล่าครับนี่เลยกำลังทำอยู่ครับ ร้านน้าอยู่คลอง6ธัญญานะครับนี่ครับอยู่ติดกับโชว์รูมมาสด้าตรงนี้นะครับ นี่เลยคลอง6ธัญญานะครับ ขอบคุณมากครับอันนี้ก็นี่เลยครับสีเทากัน TE 37 Pro Max ครับ ตัวเทียบแท้ครับยาง Nitto 420 SD ใส่กล่องโหลดนะฮะทุกคนถ้าทำไปแล้วทุกคนอยากโหลดลงอีกนะครับน้าแนะนำให้เข้ามาหาน้านะครับใส่แค่ก้อนโหลดนะฮะก็รถก็จะลงง่ายๆครับ FC สุโขทัยด้วยนะครับทรง12ทรง12ก็เป็นทรงที่สวยนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็จะไม่เตี้ยมากนะครับก็ขับสบายแน่นอน อ้าวคันนี้เหรอ คันนี้ครับ นี่เลย นี่เลยครับ นี่เลยเทากันหยอดขาวครับตามสั่งเลยครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวถ่ายรูปหล่อๆให้เลยครับ นี่เลยกำลังทำอยู่ครับ ได้เลขบอกด้วยครับครับผมได้เลขเดี๋ยวน้าจะบอกให้ครับว่า รถแม่น้ำหนึ่งเลขอะไรนะครับเย็นๆนะฮะทุกคนติดตามน้าหน่อยแล้วกันนะฮะเย็นๆประมาณสัก5 โมงนะฮะ5 โมงเย็นเดี๋ยวน้าจะมาบอกว่าเลขป้ายทะเบียนป้ายแดงป้ายอะไรนะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ส่วนน้าเองน้าก็ทุ่มสุดตัว อันนี้เสร็จแล้วครับแปลงหน้ามิวครับรอจัดทรงนะครับ ตัวสูงจัดทรงไม่ย้ายแหนบแนะนำให้ทุกคนอย่าทำเลยครับ ไม่ดีครับ แก๊ปหลังราคาเท่าไหร่ครับแก๊ปหลังนะครับแก๊ปหลังงานน้า 3,900 นะครับทุกคน โอ้ตัวนี้โทนกระแสล้อดำกำลังมาครับ โทนกระแสล้อดำกำลังมา นี่ครับก็ประกอบรอเลยครับก็เป็นตัว RE 30 D1SF ครับยางยุ่นครับ AD 08มีแต่สุดๆครับ ฝนตกก็ไม่หวั่นครับชีวิตต้องดำเนินการชีวิตต้องเดินต่อครับทุกคน ฝนตกก็ต้องมีหยุด FC พังงาครับสวัสดีด้วยครับเดี๋ยวนะมีล้อเข้าตัวใหม่นะครับก็เดี๋ยวนะพาดูล้อนะครับ ใครที่เป็นสาวกโปรไดนะเดี๋ยวจะบอกให้เลยโปรได นี่ครับมิติก้านของโปรไดมันจะต้องแอนแบบนี้วัยรุ่น หลุมต้องลึก บาต้องเป๊ะ นี่ครับมีสีดำด้านสีเทากันนะครับเทากันนี่เลย สีดำด้านสีบอลนี่ฮะ เป็นโปรไดนะฮะโปรไดถ้าโปรไดก้านที่เหมือนที่สุดนี่นะการันตีเลยครับ เป็นล้องานไทยครับ ครับผมขอบคุณมากนี่เป็นล้องานไทยนะฮะโอได ส่วนในเรื่องของล้อมาเถอะครับ บอกได้เลยตรงนี้นะ มาเลือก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  ของดีการันตีแน่นอนครับ เป็นสีเทาแลมโบครับที่ น้าถ่ายให้ดูนะครับเป็นสีเทาแลมโบ เลขเครื่อง1090นะครับส่วนเลขทะเบียน เดี๋ยวน้าจะให้ดูเย็นๆนะครับทุกคนก็เอาไป นี่ครับรถแม่น้ำหนึ่ง กำลังใส่ปิดท้ายอยู่ครับใส่ครอบท้ายเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถแพงนะฮะรถมันแพงใส่ของดีมีคุณภาพเวลาใส่แล้วปุ๊บหรือว่าซื้อสินค้าจากน้านะครับสินค้านั้นๆก็จะถูก turn ได้ถ้าเป็นมือสองก็จะ turn ได้ในราคาที่สูง สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับอ่ะพาดูรถ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมจะมาเจาะ ลำนี้เป็นพิเศษเลยนะครับว่า สุดแค่ไหน งบแบบเกือบ200,000เป็นสีเทาลัมโบครับเครื่อง 3,000 ครับ มีเบาะมีโช้คมีโหลดมีย้ายมีแปลงหน้าอันนี้ใส่เรียบร้อยอ๋ออันนี้เราเดี๋ยวเราจะใส่นี่ใช่ไหม ใส่ปิดท้ายใส่ครอบท้ายอันนี้ก็จะใส่ครอบท้ายด้วยนะครับนี่ครับครอบท้ายเตรียมไว้แล้วอันนี้ก็จะเป็นงานแก๊ปแบรนด์น้านะครับนี่เลยใส่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ มีผ้าเบรกโอ้ผ้าเบรกน้ำไม่ได้ทำครับ FC ปัตตานีด้วยนะครับนี่ครับก็คือจริงๆแล้ววิธีการใส่ครอบท้ายนะครับน้าก็จะแกะโลโก้คำว่าตัว D-Max ออกนะฮะก็คือจะลอกกาวตรงนี้ออก ก็คืออาจจะแกะสองฝั่งนะครับทุกคน แกะออกนะฮะนี่ตรงนี้เลยนะเพราะเพื่อที่เราจะใส่ครอบท้ายที่ แบนเรียบนะฮะก็คือมันจะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ ขอดูโลโก้งานน้าหน่อยครับสีไทเท อ่ะหยิบโลโก้แบรนด์เราให้ดูหน่อยแล้ว เดี๋ยวน้าจะหยิบให้ดูนะครับโลโก้แบรนด์น้าเองนะครับ โลโก้สีไทเทอันนี้ก็จะเป็นโซนอะไรนะครับทุกคน โซนอะไรตัวนี้ป่ะโลโก้ไทเทของเรา ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ นี่เลยครับทุกคนมาเดี๋ยวนะหยิบให้ดูครับ อันมีแบบไหนบ้างอันนี้ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้1,400ครับ
อันนี้ 1,400 ใช่ไหมมาดูสว่างสว่างหน่อยมา เดี๋ยวนะให้ดูสว่างสว่างนะครับ สวัสดีครับนี่มาอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของน้าครับอันนี้ 1,400 บาท นี่ครับอันนี้อีกอันนึงเท่าไหร่
ตัวนี้1,500ครับจะเป็นสีดำทอง
อ๋อเป็นไดทองใช่ไหม
ดำทอง
อันนี้ 1,500 ครับอันนี้ 1,400 ครับนี่ 1,400 นะครับทุกคน นี่ เลขเครื่องครับเลขเครื่อง1090ใช่ไหม1090ครับ มีครับล้อเบามีครับมีหยอดตอนนี้ที่เข้ามามีหยอดขาวกับสีดำดำเงานะครับ ล้อเบาแบนน้านะครับ มีครับจัดโปรมีแน่นอนครับส่วนมากที่ร้านน้าจะขายเป็นล้อยางไทยนะครับยางไทย4 เส้น10,000 เดียว มีครับมีทุกงานครับล้อ M คุง MK อะไรมีหมดครับ NK ก็มีครับ มีครับ นี่เลยอันนี้ก็เป็นสเต็ปหน้า2หลัง4ไปจบรอ อันนี้ช่างโน้ตมือใส่กรอบป้าย ใช่ไหม กรอบป้ายแบรนด์เราใช่ไหม ลูกค้าถามเยอะจังไหนขอดูหน่อยดิ อันนี้ราคาเท่าไหร่
700ครับ
อ๋อ700 บาทนี่ครับกรอบป้ายนะ700 บาทเอง MK มีครับ 16,000 บาทครับ100 MK นะครับอันนี้ก็ โปรได้ 18,000ครับยาง50ยางไทย10,000 เดียว 28,000ครับ ตัวเมื่อกี้นี่ที่ให้ดูโคตรสวยสวยมากครับบอกได้เลย ถ้าเป็นโปรไดนะก้านมันจะต้องแอนครับ หลุมต้องลึก สวยมาก2022 turn ล้อได้ 22,000นะครับทุกคนเดี๋ยวน้าจะบอกให้นะฮะ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับแปลงหน้าเสร็จแล้วใส่ฝากระโปรงแบนน้าด้วยนะครับเดี๋ยวก็เอาไปจัดทรงเดี๋ยวเย็นๆเราจะมาไลฟ์กันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเย็นๆร้านจะมาไลฟ์ รถแม่น้ำหนึ่งแล้วก็เจ๊สายดันแล้วก็เซลนิกเซลเลอึ้งวันไต ถ้า สายสี่ด้วยนะครับโอ้หล่อ หล่อจัด หล่อจัด นี่ครับก็แปลงหน้าแล้วก็ แปลงหน้ามิวนะแล้วก็ใส่ฝากระโปรงนะแปลงหน้ามิวของร้านน้านะน้าบอกได้เลยว่าเป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้น อะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวน้าจะให้ดูนะกล่องอะไหล่แท้ของการแปลงหน้าเอาหยิบกล่องชิ้นแปลงหน้าดิไอ้พวกนี้นี่ครับ นี่ครับเพราะว่าทุกชิ้นนะจะเบิกจากศูนย์จากตีเพชรเลยเอาหยิบอันนี้ก็ดูให้ดูก็ได้นะมา ดูโลโก้หน่อย ลูกนี่ครับ นี่ครับจะเป็นอะไหล่แท้จากศูนย์ทุกชิ้นนะครับ นี่เลย รับประกันแน่นอนครับ เอามาเสร็จแล้วใส่ปิดท้ายต่อ นี่ครับจบรอแปลงหน้ามิว58,000ครับทุกคนตัวแบบนี้นะ มิว X 0โล turn ได้ครับมิว X 0โลถ้าเป็นขอบ17 turn ได้ 12,000 ขอบ18 turn ได้ 20,000 ขอบ20 turn ได้ 23,000นะครับทุกคน มีครับกระจังหน้าตัว2022แท้ถอนตัวนี้แบบนี้เลยนะครับ 9,500 จัดทรงย้ายแหนบเท่าไหร่ครับ7ถ้าเป็น2020กับ2022อยู่ 8,500 ครับรวมกันแบะรวมแก้ยอยเพากลางนะครับ รวมอยู่ในราคาเดียวกันหมดเลย ครอบกระจกลาย F1 2,700 บาทนะครับไปเดี๋ยวนะให้ดูนะครับครอบกระจก แบบนี้นะครับ นี่เลยครับนี่เลย 2,700 บาท มีครับ 9,500 ครับแท้ถอดนะครับ โมโนทูบก็ได้ครับ 2.0 19,000 บาทครับ มีครับไฟหน้า 10,000 ครับคู่11เอ้ยไฟหน้า 20,000 ครับไฟหน้าแท้ถอดนะ 20,000 บาท รีโวตัวสูงจัดทรงย้ายแหนบโช้คเดิมนะครับนะทำได้อยู่ 8,000 บาท นี่ครับรอจัดทรงแล้วตัวนี้น่าจะเป็นล้อตัว T37 ปิดท้าย 5,900 ครับทุกคนปิดท้าย 5,900นี่ครับสีเทากันตอนนี้กำลังมาครับ หยอดขาว ฝาหน้าแบนหน้านะแต่ตอนนี้นะจะมีอยู่ อีซูซูนะฮะอีซูซูแล้วก็วีโก้นะฮะวีโก้ปี16ขึ้นไปนะครับแล้วก็อีซูซูนะฮะ ก็น้ากำลังทำซิตี้นะฮะฮอนด้าซิตี้ตัวใหม่ซิตี้แฮนด์แบทแล้วก็ ทำฟอร์ดเรนเจอร์แล้วก็ทำมิตซูไททันนะครับก็รอนิดนึงนะครับ ฝาทรง A 16,500 บาทนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเย็นๆเรามาลุ้นเลขทะเบียนกันว่าเลขอะไรนะครับเดี๋ยวน้าจะมาไลฟ์เย็นๆอีกรอบนึงนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ